กราบสบายดีทุกคน สบายดี FC ทุกท่านพี่น้อง ลมหนาวพัดมาวีวี เฮ็ดให้ข้าพเจ้านี่บ่อยากอาบน้ำ มื้อนี้เฮาสิมาทำการปลูกผักได้พี่น้อง นั้นเฮาก็ขุดแล้วแล้ว ยัง
แม่ ขุดเองกับมือ
ขุดเองกับมือพี่น้องเอ้ย บ่มีไผขุดซอยเลยพี่น้อง เฮาขุดทั้งเบิดเลยนี่ นานแถวนี้เนี่ย แล้วเฮาก็ปลูกแล้วเรียบร้อย ตอนนี้เฮากำลังหดน้ำพี่น้อง เฮาหดเองกับมืออีกน้ำ
แม่นพี่น้อง นอนตายกัน นอนก็มา
แล้วก็ขุดเองกับมืออีกพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิปลูกเองกับมือนี่ เดี๋ยวบ่ได้ก็เจ้าสิปลูกนะ
ปลูกแล้ว
มาปลูก มาปลูก
ปลูกยังอะนะ นี่บอกว่าผัก มันใส่นั่นอยู่เต็มถัง ปลูกกันไหม
บอกไผน่ะ
อ้าว ปลูกยังอะนะ บอกว่ามันห่างกะยับเข้าสิ
จะต้องลึบใหม่ ลึบใหม่
เพราะว่ามันถี่แล้ว เพราะว่า
มันบ่ถี่ส่ำนี้นะ มันต้องจังซี่ นี่มาวางนี่ นี่ นี่ ตัวนี้นะอยู่นี่ นี่ อันนี้มันห่างสับที่ก่อนนี่ อันนี้
แต่ จะลืบกะเฮ็ดนะแม่ อยู่หยังอะน่ะ เอามาป้อนใส่นะแม่ สิเฮ็ดให้นี่
ข้อยเป็นคนเฮ็ด จะเป็นคนป้อนบ่ได้บ่
เอาได้ เอา
Very good, very good.
ยังดีใจเด้ขนาดนั้น ดีใจหลายขนาดนั้น
จักเฮ็ดอะไร เฮ็ดหยังก็บ่เป็น ใหญ่ซื่อๆ เฒ่าซื่อๆ อู้ย นะพี่น้อง <coughs> คำโบราณเพิ่นว่าใหญ่กิน ใหญ่ถือลกหมอยละบ้าน <laughs> ใหญ่ย้อนกินข้าว เฒ่าย้อนหลายปีซื่อๆ ได้ ใหญ่บ่จักความ ลาขาหมูจะเดือดเจือดเจือด
มาแต่ผู้ได้บ่เศร้า
โอ้ย เว้ากับบาปมันละใจ
ใหญ่กินพัน อยู่ต้นเลี้ยงแล้วแถวคน
เอา มา มา
เฮ็ดไปโลดแหละ บ่อนมันก็ยากได
ก่อนบ่ได้ยากบ่
ตัวนี้คือบ่เฮ็ดตัวนี้ โอ้ยกระแทงก็เป็นหูขึ้นดีกว่า โอ้ย
แม่นหยังเกาะจะเว้าหยังกับข่อยนะ
ไปเอามาแล้วนานเข้างามๆมาแทงพอเจ็บๆเจ็บๆเฮ็ดแจ๊บแจ๊ะอยู่นั่นนี่ โอ้
อีหยังแจ่มแจะ คือมาสร้างเว้าสร้างว่าเด้อแจ่มแจะ ระวังไข่แปะซะเด้อนางงามๆนี่เด้อ
นานละหัวบ่
อายไทบ้านไทเมืองเขาได้ เบิ่งรอบโลกได้
ใส่ซองหรือใส่สาม
ฮะ
น้อยใส่ซอง
คันก่อเหตุนี้เมเงิงลงมานี่ พอใจโลด
บอกว่า
บ่ที่สับปลูกแต่ละปี คือใส่หน่อยเด้อวะ ใส่ซองติ
ไอ้ช่องมันมาสิพ่อจักนาน
เอาคือเจ้าตามปากลายวะ น่ะนี่ตาคือ ตาคือ
เฮ็ดก็เฮ็ดสติอ่ะ
โอ้ มาพักกล้องให้ในช่วยถ่ายไหม อิหยังปลูกอิหยังนี่น่ะปลูกมันคือบ่เห็นอันเอาดินลง
โอ้ยอย่ามาสอนะอะไรเฮ็ดนะก็สิเฮ็ดนะก็โอ้ย เนาะ
มีภาพมาปลูกซอยพี่น้อง มันรับมาปลูกซอยรับขี้ข้านอายุกิ แล้วก็เลยทับถามมาหาปลูกผักนำก่อนเราอะ ถ้ากับไว้มันแหละอีอันนี้ พ่อจ๋าเมืองกรุงมาเปาะมาปรุงเรื่องราวเชียงใหม่อะเจ้าอะนะอะนุ่มใจไอจะเป็นจะใดจะอีจะอู เฮาก็มานั่งให้กำลังใจใช่โยใช่โยใช่โย ป้าถึง ป้าโทอีกทีผลิตข่าวให้แมงวันได้นี่ เต็มก้นอะหยะเลย เว้นกรรมไผนอสิได้ล่างขี้
รออยู่ว่า
อุ้ยอยากบีบได้พ่อ อุ้ยทุกขากอะไรพ่อ เจอกันมื้อแรงเด้อพ่อ ตูนจะรู้จะเลี้ยวนะเจ้าน่ะแท่งจุกแท่งจุก ไปล่างขี้ ไปล่างขี้ เอาแพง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 แม่หยอกจือนะไปล่างขี้ไปลูกปะ เวรกรรมไผเดสิได้ล้างขี้ สุดท้ายกะกูนี่ติไปล้างขี้ยูกิก่อนเด้อ โอ้ พี่น้อง ลูกนั่งเว้านำลูกชายเลยเด้อ พุ้นลูกชายไปหาปลา ในไสปลานั่น
อ้าว นี่ก็เดียว เอาได้นี่ สิเพื่อใหม่นี่ก็ดึกถึงนี่
ปาโถ โอ้ ได้หลายอีหลี
นั่นน่ะ เต้นอยู่ยั่วๆ ในของ
สิหาปลาขึ้นมาให้ยายเงิงพี่น้อง หาปลาขึ้นมาให้แม่ แม่คลำว่าซั่น
โอ้ย ตั้งเบิ่งเลยนะ
จะเบิ่งดูมันเสิร์นอยู่ผู้เดียวพุ้น
ไผอยู่นำมัน
มันอยู่ผู้เดียว
มึงอัดประตูแล้ว มันสิไปตับไข่แล้วไปละแม่ไปเอามา
มันทอดสู่กินบ่เป็นหยังดอก เอ้ย ทอดไข่แม่กินเลยเด้อลูก แม่สิถ่ากินไข่ แตกไปแล้วหน่วยหนึ่ง สองหน่วย แตกผัดบ่ทอดพี่น้องเอ้ย แตกผัดเน่าถิ่ม ยูกิเฮ็ด คนเดียวพี่น้อง ที่คอยส่งอาหารการกินให้
ว่ามันบ่ได้บ่ปลูกผักหน้าบ้านบ่
แม่เอ้ย บ่แน่รวดเร็วทันใจ เขียดเจ้ามาแล้ว ทั้งเขียดทั้งกบ ขอบใจเด้อพ่อชาย ผู้นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ส่งที่ยื่นตลอด ของอยู่ของกิน ได้ปลาก็แม่นได้กินปลา ได้อึ่ง ได้กบ ได้เขียด ได้หยัง ได้กินนำเบิด คอยส่งคอยยื่นตลอดพี่น้อง ยายเงิงหวามเอ้ย ยัง คันมีเขียดเอามาให้ปิ้งไงเด้อ แท้ให้ก็ออกมาเมื่อกี้นี่ ลบมาเอา เอามาให้ปิ้งเรียบร้อย เทไว้ก่อนพี่น้อง อย่ามันตาย บรรยากาศยามแลงพี่น้อง ลมหนาวๆ ทั้งลมทั้งหนาวพี่น้องเอ้ย ทั้งฝนตกริน ถ้วยก่อนพี่น้องเอ้ย หมากมี่สุกหน่อยหนึ่ง ล้างสุกแล้วกะล้างถ้วยแล้ว แล้วกะสิเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย เรื่องถ้วยเรื่องโบ่งแล้ว แล้วกะเฮ็ดกิน แต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังดีมื้อนี้ หมกปลาเคิงหลวงตากะยังแน่นะ สงสัยสิได้กินหมกปลาเคิงล่ะพี่น้อง
มาอันนี้เอาไปนึ่งไปต้มนะเถอะ
เสมอนะ เออ ได้สินึ่ง
มันเหี่ยว
เออ มันสิเหี่ยวแล้วมันฮอดสิเน่าแล้ว เอาใช่ว่าสิมาปาดบักมี่ก็มาปาดซะติ
มันบ่มีไผเอาอีหลอ
ปงมันไว้โลดใจ
ปงกะย่างห่วงเขาอยู่นำ
ย่างห่วงให้อีน้อยเบิ่ง อย่าอุ้ม อย่าเฮียนอุ้มแล้วนะ ถ้าปงไว้แล้วมันก็ย่างเล่นนำอีน้อย แล้วให้อีน้อยนะเบิ่ง
มึงแม่ลูกก็ไปนั่งไปตะแพงไปเบิ่งดู
บ่ บ่ บ่
ไปเบิ่งดูนะ เบิ่งดู นี่นะ เบิ่งมึงดู ไป ไปเอาน้องไป
เบิ่งน้องนี่อีเอ้ย แต่บ่ใจมาปาดบักมี่นี่
ตัวใหม่ ตัวใหม่ มันบ่สะอาด ตัวมัน
ไปใส่สโลมเจ้าก็มีแฮงขึ้นอยู่บ่ เข้าใจ ไปใส่สโลมเจ้าก็มีเหื่อมีแฮงขึ้นอยู่บ่ ฮะ ยังจ่อบ่ถึง อยากใส่จักอัน อันนั้นจักสิถึง อยากใส่สี่ถุงพู้นบ่
สามถุงถึง
กินเอาโลดแหละ ซื้อมาแล้วก็หายใส่ปากกินโลด
มันเมื่อยเลยลอย
มันจังถึง กินข้าวพอหลับๆ หลับๆ จังให้มีแฮง
เพิ่นนี่กินข้าวสองคำ
ใส่สองถุง 1,000 ซีซี ยังว่าบ่ถึง ก็สิบอกไว้กินแล้วซื้อมาแล้วก็หายลงปากกินโลด
แล้วหอมซื้อมาเน่าซื่อๆ
โอ้ พักกล้องให้ลืมเลย สบายดีเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง